วันนี้ผมได้ถูกดูดเข้าไปในทีวี โดยมีปีศาจอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด จ้องที่จะฆ่าผมและเพื่อน เป้าหมายในวันนี้คือ เอาชีวิตรอดและออกจากที่นี่ให้ได้ เฮ้ย Halloween event โอ้โห
Halloween event น่ะ
เขาบอกว่าเราต้อง
I'm gonna
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
ไปทำอะไรอะมิโอ
trick or treat แก
เย็ดเค
กด F เพื่อเปิดไฟฉาย
เราต้อง trick or treat เหรอ เฮ้ย flashlight ว่ะ
เขาบอกว่าเราจะมาขอขนมของบ้านหลังนี้
ใช่
ดู costume แต่ละคนเด็กคนโง่อะ
ไป
เดี๋ยวเราจะมาขอขนมกัน
เชื่อกู แล้วเดี๋ยวก็โดนดึงเข้าไปในบ้าน
มา
เฮ้ย ขอนมนี่ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่เห็นมีหนมให้เลย
ตี้จริงๆตี้ตี้จริงๆ
เราว่าเราไม่ได้มาขอหนมนะ เรามาปล้นบ้านเขานะ
ตี้แม่งเลย
<laughs> เออ กูก็ว่างั้นอะ
อุ๊ย
เฮ้ย
อะไรน่ะ
เฮ้ย กุญแจ
กุญแจ ที วีแมน
ใจอย่างงั้นเหรอ?
เสียงอะไร
แค่เสียงลมพัดผ่านหูนี่ก็ไม่น่าเข้าแล้วอะ บ้านอะ
โอ้โ
อะไร
ว้าว
ห
อะไร
เสียง
เฮ้ยเราบอกว่าเราจะเข้าเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เหี้ย
เข้าไปในทีวีอีกแล้ว
หลุดเข้าไปใน
โดน
<laughs>
ทีวี
ทีวี
คอนเซป
อีกแล้ว
ดูดอีกแล้ว
ต์เดิม มาว่ะ
ลิฟต์อีกแล้วโอ้โห
อุ๊ย
มาว่ะ
ไอ้หยา
ไอลิฟต์เวนอีกแล้ว
ทีวีเป็นเพื่อนมึงด้วยเหรอ
อุ๊ย มี มีใบไม้ด้วย ทุกครั้งที่ไป
ปลูก
map ใหม่ เขาจะมีอะไรสักอย่างตกแต่งลิฟต์ตลอดเลยเนาะ
เขาบ้าปอปลูกต้นไม้ใน
อุ๊ย
ว้าว
ลิฟต์ เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย หลุมศพมันอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
Where am I โอ้โฮวิ่งได้แล้วมึง อะเรียบร้อย
โอ้
Smash the Pumpkin
เสียงอะไร เสียงอะไร
อ๋อตัง
เขาบอกให้
เอา
เฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเข้าลิฟต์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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้ โอ้โฮ มึงหลอก
อย่าเข้าไปในลิฟต์ อย่าเข้าไปในลิฟต์
เฮ้ย
ผีทีวีผีทีวี
ออกมาออกมามันดักอยู่ข้างหลัง มันดักอยู่ข้างหลัง
โอ้โอ้มันติดแล้วอ้าว
ผีทีวีไอ้เหี้ยผีทีวีโง่
ช่วยด้วย help me โอ้ fuck
ควายโง่ไอ้ควายโง่
ฮะ มึงด่ากูเหรอ ด่าตุ๊กตา
ไอ้เหี้ย
กดย่อกดย่อกดย่อ
เร็ววิ่งหาป๊อปคอร์นไอ้น้อง
อย่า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 พี่ทะลุหินพี่ทะลุหิน
มึงรออะไรกันอยู่
เขาทำอะไรวะ
พี่ทะลุหินอ่ะพี่ทะลุหินอ่ะ
อุ๊ยๆ ๆเล็งกูแล้ว ไอ้เหี้ยมันเล็งกูแล้ว
พี่ทะลุหินอ่ะ
มันจะฆ่ากูแล้ว
เขาทำอะไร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 
ไอ้เหี้ยพี่ทะลุหินอ่ะ พี่ทะลุหินนะ ไม่ต้องกูด้วยนะพี่ทะลุหินอ่ะ
เขาทำอะไร เฮ้ยผีผีเขาทำอะไรวะมิว
ทุบ Pumpkin ไปก่อนทุกคน ทุบ Pumpkin
ใครทุบ pumpkin ทุบ pumpkin ให้หมด
โอ้
ทุบ pumpkin เหรอ
ทุบทุบมัน
เออทุบ Pumpkin
อ๋อโอเคเมื่อกี้ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมตามกู
pumpkin อยู่ไหนวะ
โชคดีพี่มิว
ช่วยกูด้วย
เมื่อกี้กูโดน
ตรงพื้น
double kill triple kill เลยเฮีย
อ่ะ
กูเจอแล้ว
โอ้มันตามกูมันตามกู
อย่าทำฉันอย่าทำฉันตามกูเหี้ยอะไรตามกู
กูเจอแล้ว
อยู่ไหน
อย่าทำ
รีบไป
กู
ฉัน
รีบไปรีบไปรีบไป
เหลืออีกตั้ง
อย่าทำฉัน อย่าทำฉั
เฮ้ยไปรีบเร็วไปรีบไปรีบ
น
รีบไปรีบเร็ว
อะไรอะทุกคน
ตามกูไม่เลิกเลย
ใครมาสร้างลิฟต์แถวนี้ไว้เฮียกูจะแบบตบให้
กูช่วยกู
แล้วลิฟต์อยู่ไหนอะ ไม่เห็นอะ
ลิฟต์ไปไหนไม่รู้หาไม่เจออะ
ช่วยกู ช่วยกู
เอาแล้วไงมึง
ฆ่าตัวตายกลับได้ปะ
เจริญพรไอ้สัส
ช่วยกู
ก็ได้มั้ง
ช่วยกู ไอ้กูเจอลิฟต์
แล้วผีอยู่ไหนก่อน
ไม่ใช่ลิฟต์ปลอม
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ ลิฟต์ปลอมเหรอมีด้วยเหรอ
ค นั่นใครอะ
เอือ
เดี๋ยวกูวิ่งมาปุ๊บนั่นผี ไอ้เหี้ยกูเจอลิฟต์แล้ว
โอ้โอ้ thank you very much จุ๊บจุ๊บ
โอ เค
เฮีย
อ๋อไม่เมื่อกี้กูไปกูไปเจอลิฟต์กูเข้าไปกูนึกว่าลิฟต์เริ่มต้นแล้วมันก็ปิดลิฟต์แล้วกูอยู่ข้างนอก
อือ ๆ ๆ
แล้วกูไม่เห็นใครเลย
โอเค เห็นยัง
แล้วคนที่เข้าลิฟต์ไม่มีใครเลยเฮีย
อยู่ที่ไหนวะ
Trick or treat
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้รูปเพี้ยนี่รูปอะไรเนี่ยดูดิ รูปแมว
รูปมึงไงเฮีย
อย่าลืมเปิดไฟทุกครั้งแล้วก็วิ่ง
มึงตอนเด็ดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โฮ ไอ้สัส
โอ้เฮีย
เฮ้ยทีวีเยอะจังวะ
กูไม่อยากวิ่งงี้เลยอะ
หาทางออกหาทางออก
โอ้โห ห้องเฮียเลย
เฮ้ยมันเดินเดิน
อานี่ทางขาด
น่ากลัว
ไอ้เหี้ยมัน Poppy Playtime เลยเฮีย
จะหา ทางออกกูเจอทางขาดไอ้เวร
ตกไปนี่ตายปะ
เหมือน Poppy Playtime เลยว่ะ
คืออย่างเงี้ยเห็นผีเว้ยแค่มึงจะเดินแล้วมึงก็จะ หลง
ตามกันตามพยายามตามกันนะเว้ยอย่าหลง เอาอะไรของเองอะมิว อะไรอะมิว
อ้าว เพื่อน บ๊ายบาย
กู กูอยากคลามขึ้นไปว่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ย เดินขึ้นมาสูง ๆ กูเจอลิฟต์เฉย
โอ้ เฮ้ย มันเจอทางออกแล้วเร็วจังวะ
เอาไอสัตว์
ลิฟต์ปลอมลิฟต์ปลอมเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวตกตายที่ไหนเนี่ย
กูจะกูกูเล่นเฮียอะไรก็ไม่รู้ยาวชิบหาย
ง่ายจังวะ
โอ๊ย ไอ้เหี้ย หน้าเขียว
เกมกาก
พีค พี่มิวหน้าเขียว
หน้าเขียวจริงด้วย
หน้าเขียวแม่งทุกคนนะตอนนี้
โหที่ไหนวะ
อย่าลืมเปิดไฟทุกครั้ง
โอ้ย กูว่าแปลกๆละ
ไอ้เหี้ยนี่
อุ้ยไอ้เหี้ยประตูเหล็กนี่มันไอ้สัตว์
โอ้ โอ
โอ้โฮ ใช่
้
ใช่เลย
เลย
เปิดเปิดลิฟต์นั่น
ประตูเหล็กนี่มัน
วิ่งเลย
อันนี้อะไร น่ะ
Run all the time เลย วิ่งเลย
ทีวีไง
อะไรอ่ะ
ทีวี
อ๋อ เอา
password ป่ะ
ปึ๊บ
เจออะไร
ปึ๊บเอาเฮ้ยไปกดมั่วดิ
อ่าว่าลองสำรวจดูดิเผื่อมีอะไร
เอาลูก
ดู ดูหลังดูหน้าให้เพื่อนก่อน
ไม่มีอะไรเลย
โอเคกดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มีอะไรเปล่าวะ เสียงอย่างงี้มึงคิดว่าจะมีอะไรไล่ไหม
เฮ้ยแก้รหัสมั่วเหรอถูกเฉยเลย
ลิฟต์เปิดเหรอ
ไม่มั่ว
ลิฟต์ยังไม่เปิดไอ้เหี้ยมันน่าจะมีเยอะกว่านี้
ลิฟ
puzzle นะเนี่ย กูได้ยินเสียงอะไรวะ
เสียงประตูดังมาก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอ puzzle
ดอเปล่าวะเนี่ย
กด
ปาพีคไปทำ puzzle
เฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ยผีหุ่นเฮีย
แม่ แม่ เหี้ย แม่ <chuckles>
โคตรเฮียเลยปิดประตูไอ้สัส
ทำได้เปล่าวะ <chuckles> ผีแม่งอย่างน่าเกลียดเลย
มึง
<chuckles>
น่าเกลียดจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮียผี
ไอ้เหี้ย
กูนั่งแก้ puzzle มาสองรอบแล้วนะแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอสัตว์ไม่ช่วยกูเลยเฮีย
อุ๊ย
ผีแม่งมาเงียบๆเลยเฮีย แก puzzle นี้แก้ไงวะ
I found ghost ว่ะน้อง
ถ้ามันขึ้นสีขาวอ่ะมึงจำมึงจำ pattern สีไว้
กดกดกดตามกดตามสีขาว
แก้ได้ละ กูแก้ได้ประมาณสามเครื่องเลยนะมึงแก้ได้กี่เครื่องยัง
โดนผีตุ๋ย
อุ้ยอุ้ย
นั่นแหละเรียบร้อย
อุ้
มุดแม่งเลย
ย โอ้
มุดแม่งเลย
ย
เป็นเฮียอะไรมิว เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ยอุ้ยมันกำลังคืบคานหมามันกำลังคืบคานหมา
ฮึบ โอเคโอเค
มันกำลังคืบคานหมา
หมา
พี่มันกำลังคืบคานหมา
หมาอ่ะ เฮ้ยเฮียตามเฮ้ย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 
มันกำลัง
เฮ้ย ลิฟต์เปิดแล้วเปล่าน่ะ
มันกำลังคืบคานหมา
เปิดยังรีบเปิดยัง
ลิฟต์เปิดหรือยัง?
พี่พี่มันกำลังคืบ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วขึ้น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 แล้ว
มันกำลังคืบคานหมา มันกำลังคืบคานหมา
ขึ้นลิฟต์แล้วขึ้นลิฟต์แล้ว
มันกำลังคืบคานหมา มันกำลังคืบคานหมาพี่
โอ้ย
จริง
อุ๊ยไอ้เวร
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้ชิบหาย
กู กูไล่ต้อนหมาปี
อุ๊ย
โคตรหายอ่ะ
อ๋อ มัน warp เหรอ แล้วผีแม่งมาเจอกูตอน warp พอดี
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะ
มันกำลังคืบคลานหมา
คือคานหมา
โคตรโคตรหายอ่ะเอ้ยโคตรหา
โคตร ฮา
โคตรหายอ่ะเอาไม่มี
โอ้โห
flashlight ว่ะ
อะไรไม่มีละ
ตานี้ไม่มี flashlight วิ่งวิ่งก็ไม่ได้
อ้าววิ่งไม่ได้ โอเค
ประตูเฮียนี่มัน
กูโดน jump scare ร้อยเปอร์เซ็นต์
เบื่อจากตะเกาโต
อะไรอะ
เฮียวะโอ้
อ๋อจบแล้วป่ะ
ตกใจ ตกใจเฮีย
อะไรวะน้อง
บ๊ายบาย
เอาเฮียเมียว
อะไรวะน้อง
ไอ้เมียวทิ้ง
บ๊ายบาย
พี่เมียวมันทิ้ง
มึงไปเต้นกับ skeleton ไป
โอ๊ย
โอ้ยโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้
จบแล้วเหรอไม่จบแล้วอ่ะ
จบแล้วจบแล้ว
นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ที่ใต้
เออ
description นะครับผมสวัสดีครับ